สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทนะครับวันนี้นะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังมองหารถยนต์มือสอง นะ อยากได้ไว้ใช้งานนะฮะเป็นรถ7ที่นั่ง สไตล์ PPV นะราคาไม่แพง ผ่อนสบายๆนะครับ นะและใช้งบในการออกรถน้อยนะฮะ มาดูคันนี้กันนะครับวันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT 178 แรงม้านะครับ ตัวนี้ปี 2012 นะครับ ปี 2012 นะ เป็นเครื่อง 2.5 ขับ 2 สีขาวมุก นะเปิดราคานะครับ 529,000 บาทนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะเรทผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ เรทผ่อนประมาณ 9,000 นะ ลูกค้ามีเครดิตดี นะหรือว่า มีประวัติในการผ่อน อันนี้ก็ อนุมัติไวนะ จัดภายในวันอนุมัติเลย นะครับ ตัวนี้นะครับป้ายทะเบียนยังเป็นกต607ยโสธรนะครับอยู่ระหว่างการโอนย้ายเข้ากทมนะฮะอาจจะได้เป็นป้ายกทมนะฮะ สีขาวมุก สภาพเดิมนะตัวนี้เดิมๆโรงงานเลยนะเครื่องยนต์นะรับประกันในเรื่องนะครับ รับประกันเครื่องยนต์รับประกันในเรื่องของช่วงล่างด้วยตัวนี้นะครับขับดี นะช่วงล่างดีด้วยนะฮะ แม็กขอบ17นะ สเปคของโรงงาน นะในเรื่องของออปชั่น ในเรื่องของออปชั่นไฟเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะรุ่นนี้ นะฮะเปิดปิดออโต้นะปรับระดับ อัตโนมัติด้วยนะฮะปรับระดับออโต้แล้วแหละนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วก็เป็นสีโครเมียมนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมมีราวแรกหลังคา ฟิล์มกันสาดข้างอะไรมีครบนะฮะเบารองกันรอยก็มีเป็นโครเมียมครบบันไดข้างมีตามสไตล์รถ PPV นะครับเป็นรถสูง สีขาวมุกนะครับไมล์วิ่งมาแล้ว 150,000 โลนะฮะกับราคา 529,000 บาท นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะฮะ ตัวนี้นะครับช่วงล่างดีนะ เดินทางท่องเที่ยวได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับเครื่อง 2.5 นะ เป็น 2.5 GT นะครับตัวนี้เป็น Pajero Sport นะฮะ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT VG Turbo นะครับ ขับเคลื่อน2ล้อนะฮะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ4จุดนะด้านหลัง มีเสียงเตือนแล้วก็มีกล้องนะครับมีกล้องหลังให้นะฮะ ตามสไตล์ของรถ 7 ที่นั่งนะครับ นะ ถือว่าปี 2012 นะกับ สมรรถนะของตัวรถกับออปชั่นของตัวรถเนี่ยนะและก็ราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับได้รถ 7 ที่นั่งด้วยนะฮะ ขับขี่มั่นใจนะฮะ ไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวได้สบาย น็อตเดิมๆนะฮะฝาหลังนะเม็ดอาร์คเม็ดอะไรคมๆเดิมๆนะก็ไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ นะรับประกันเล่มนะฮะไม่ชำรุดสูญหายนะฮะ แอร์นะครับเป็นแอร์ด้านบนนะฮะ ภายในเป็นเบาะสีครีมหรือว่าสีเบจสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะพับได้นะครับใครที่เป็นสาย แคมปิ้งนะฮะก็สามารถที่จะ พับเบาะ นะครับ ใส่สัมภาระใส่อะไรไปได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับพับเบาะก็ดึงสลักตัวนี้นะฮะ นะและเบาะตรง รองนั่งมันก็จะเด้งเด้งขึ้นไปนะฮะแล้วก็มาดึงเลยตรง ด้านบนนะฮะ ด้านบนประมาณนี้ นะฮะก็จะได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระให้ นะเบาะแถว2ก็สามารถที่พับแฟลตไปได้นะครับอาจจะใช้เป็นในเรื่องของแคมปิ้งนะคนที่ชอบไปนอน ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับนอนท่องเที่ยวนอนแคมป์นอนอะไรก็สามารถที่จะนอนในรถได้นะครับปลอดภัย นะ อันนี้ก็เอาใจสายแคมปิ้งด้วยนะครับสายท่องเที่ยวด้วยนะฮะหรือว่าเด็กๆก็นั่งเล่นนะครับวางของวางอะไรได้ นะครับ นะ คันนี้สภาพเดิมๆสวยๆช่วงล่างแน่นๆนะครับนะอยากให้ลูกค้ามาลองขับ นะในส่วนของตัวเป็นเบาะสีครีมเนี่ยนะฮะเบาะแถว2เนี่ย เขาก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ก็คือ เลื่อนจากตัวนี้มาตรงนี้ได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านหลังได้นะครับ มันจะมีสลักอยู่ นะฮะ เดี๋ยว มันสามารถเลื่อนได้ เข้ามาได้ลึกมากนะฮะ นอกจากพับได้แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนได้ นะ นอกจากแบบว่าพับมาได้แล้วปรับพนักพิงได้นะฮะ ก็สามารถเลื่อนได้สมมติว่ามี คนนั่งที่เป็นเด็กนะครับ ก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะอะไรก็ขยับขึ้นมาเดินหน้าข้างหลังก็นั่งได้สบาย อันนี้ก็เป็นออปชั่นของตัว Pajero ปี 2012 นะครับ เลื่อนได้แต่ถ้าเป็นตัวปี 2013 หรือตัวเบาะดำหรือเบาะมันจะ fix นะฮะ จะเลื่อนไม่ได้แต่ว่าจะพับได้เฉยๆ อันนี้ก็ เป็นการเลื่อนนะครับ เห็นไหม นะฮะ การพับเบาะพับอะไรเนี่ยมันง่ายนะขึ้นลงเข้าออก นะครับคือกดที่เดียวเลย กดที่เดียวมันก็ยกขึ้นให้พับขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ทำได้ง่ายๆนะฮะเด็กก็ทำได้นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะฮะของทางมิตซูเขานะฮะกดไม่ยากนะฮะกลไกไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ พื้นที่เหลือๆนะฮะพื้นที่เหลือๆมาดูในส่วนของคนขับนะครับ ออปชั่นคนขับก็ไล่ไปเลยนะครับประตูก็ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกนะฮะที่วางแก้วน้ำก็มีทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางอันนี้คือคู่หน้าได้เลย นะฮะคู่หน้าพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ control ในเรื่องของ cruise control คือว่าตั้งความเร็วเซตความเร็วนะฮะเวลาเดินทางไกลต่างจังหวัดนี่ก็ใช้งานได้สบายๆนะ คันนี้ นะ กุญแจมีครบเลยนะฮะกุญแจสำรองอะไรมีครบหมดเลยนะฮะ ไม่นะอย่างที่ผมบอก 150,000 นะฮะ ไม่ 150,000 ตัวนี้นะฮะ ไม่ 154,000 นะฮะ กับรถปี 2012 ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับสไตล์ของรถใหญ่ไว้เดินทางอยู่แล้ว นะพวงมาลัยมีบวกลบเกียร์ด้วยเป็น Paddle Shift นะพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้า แอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นเอาพายมีจอกล้องถอยนะ อันนี้ก็เป็นออปชันนะครับ หรือว่าใครที่ชอบเล่นเกียร์ manual ก็สามารถที่จะผลักไปด้านซ้ายมือแล้วก็บวกลบเกียร์เองได้นะฮะอันนี้ก็เป็นออปชันของเขา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถ ปี 2012 นะฮะสมัยปี 2012 เนี่ยนะฮะ เกียร์ Paddle Shift ที่คอพวงมาลัยเนี่ยไม่ค่อยมีรุ่นไหนให้นะ แล้วก็ต้องบอกงี้ว่า มิตซูบิชิปาเจโร่เนี่ยนะฮะ ในตัวของโครงสร้างของเขาเนี่ยนะฮะมีความแข็งแกร่งนะฮะทนทานกว่ารุ่นอื่นอยู่แล้วนะครับ นะจะสังเกตได้ว่าแซสซีนะแซสซีของเขาเนี่ย มีน้ำหนักนะอาจจะมีน้ำหนักเยอะกว่ารุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่น มีน้ำหนักเยอะกว่าแบรนด์อื่นนะครับเพราะว่าน้ำหนักของตัว ปาเจโร่เนี่ยนะฮะก็2ตันหน่อยๆนะครับ2ตันกว่า นะในขณะที่รุ่นอื่นไม่ว่าเป็น Fortuner อะไรก็อยู่ประมาณไม่เกิน2ตันนะฮะ ช่วงล่างดีนะฮะเดิมๆนี่ช่วงล่างถือว่าไว้ใจได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเซ็ตพวก สปริงโช้คต่างๆนะช่วงล่างดี นะครับขี่ไปมั่นใจได้นะครับถ้าเป็นรถเดิมๆนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ ดีเซลนะครับนะตัวนี้ดีเซล ดีเซล ฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันรอยไขประแจนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวา เดิมๆ ตัวนี้มันจะเป็นมก.แบบนี้นะครับ นะ มิตซูบิชิปาเจโร่เนี่ยจะไม่มีแผ่นเพจ นะผลิตออกมาจะไม่มีแผ่นเพจเลย นะมันจะมีบาร์โค้ดเล็กๆนะฮะ ที่เป็นกระดาษแล้วก็มก.ตรงนี้นะฮะ บาร์โค้ดจะอยู่ที่เสาบีนะเมื่อกี้ลืมพาดู นะ เครื่องยนต์นะครับเป็น common rail นะครับ 2.5 นะ GTVG Turbo นะก็ 178 แรงม้านะครับถ้าหากใคร มีรุ่นนี้อยู่นะฮะมันก็จะมีตัว ที่ไม่ใช่ตัว GT นะ แรงม้าจะไม่เท่าเขานะครับก็ต้องดูที่เล่มนะฮะ ส่วนตัวนี้มันแรงม้าเยอะนะฮะเครื่องเล็กนะฮะแต่แรงม้าเยอะ ขับขี่แบบสนุกแน่นอนนะครับมีเกียร์พวงมาลัยด้วย paddle shift ด้วย นะครับ อันนี้ก็รถเดิมๆนะครับ นะ ใครสนใจยังไงนะครับคันนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะ 096-1499985 นะฮะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะเบอร์โทร 096-1499985 นะครับเบอร์เดิม นะ สอบถามราคากันมาได้เลยนะ วันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ